อันนี้เขาเรียกว่าหางอะไรนะพี่
ระเบิดด่าน
หางระเบิดดาน
ริมเบอร์
ริมเบอร์
อ้อยเราเจอแล้งอ้อยเราไม่โทรม
เพราะว่าความชื้นมันลงอยู่ล่าง
อยู่ข้างล่าง
ราคาห่างตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ โอ้โหวันนี้พาท่านมาชมงานหนักๆกัน New Holland 7810 ครับอุ้ยฟอร์ดโลโก้ฟอร์ดหล่าเลย ฟอร์ด7810พลัง6สูบตู้แอร์ครับ อันนี้ก็ระเบิดดินดานเนาะ โอ้โหทุกคน อันนี้น่าจะเป็น ไร่มันเก่าไหมเนี่ย เตรียมปลูกอ้อยนะครับ นี่ครับ ระเบิดดินดานนะครับ ระเบิดเพื่อให้ดินเนี่ย อุ้มน้ำนะครับให้ดินมันอุ้มน้ำกักเก็บความชื้นเนาะ เวลารดน้ำอะไรเงี้ยน้ำมันก็จะลงไปด้านล่างนะครับโดยที่ไม่กระจายอยู่บนผิวดิน ก็ ทำให้ตัว ความชื้นเนี่ยนะครับสามารถกักเก็บไว้ได้นานกว่านะครับเวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ยความชื้นมันจะ ยังอยู่นานประมาณนั้น ต้นพืชมันก็จะแทงรากได้แบบ ง่ายดายยิ่งขึ้น มันมีความชื้นมีอาหารนะครับเป็นเสบียงไว้ให้กับตัว ต้นพืชที่เราปลูก นี่ครับโอ้โห ต้องใช้รถที่มีกำลังพอสมควรเลยครับในการลากห่างแบบนี้ feel แบบ ripper ระเบิดดินดานเลยครับ รถเสียโอะนะครับโอ้ มีตัวกรีดดินด้วย น่าจะเป็นตัวย่อยดินนะอันนี้นะ เวลาแบบไถมาเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนใหญ่ก็เหมือนเป็นตัวย่อยดิน
งาน
โอ้โหเอาเรื่องเลยพี่
เอาเรื่องมัน
อันนี้เขาเรียกว่าหางอะไรนะพี่
ระเบิดด่าน
หางระเบิดดาน
ลิมเบอร์
ริมเบอร์
ระเบิดด่าน
อ๋อ
เราก็ทดแทน1,300 1,400แล้วไง
ทดแทนผ่านสามผ่านสี่
ใช่เพราะมัน1,300 1,400มันก็ลงแค่ได้แค่
อืม
28เซนเพราะใบมันแค่นั้นแต่อันนี้มันลงได้ถึง40
อืม
ถึง 50
เนาะ
เซน
ลงลงลึกเลยพี่อันนี้
ใช่
ผมว่ามันได้ผลกว่าผ่านสามเยอะเลยนะ
ใช่ความชื้นเราก็จะอยู่ในดินเยอะแต่เราต้องลงกันนั้นก่อนนะตามร่องก่อนนะเนี่ย
อืม อ๋อลงสองรอบเหรอพี่
ลงสองรอบเนี่ยลองเดินดูดิมันจะผิดกัน
อืม
ครับอันนี้มันยังเดินไม่ยังแข็งอยู่ใช่ปะแต่อันเนี้ยพอเดินอันนี้ปุ๊บ
ใช่ อืม
มันอันนั้นเลยเนี่ย
แต่ดูดินมันย่อยนะ
เรารู้เลย
ใช่
ว่ามันเป็นตารางไง
อืม
เราตีเป็นตารางเลยตอนเนี้ยเดินอันรอยแรกยังเดินง่าย
อ่า
พอเดิน102อะ
เริ่มยากแล้ว
จะรู้เลยยุบยาบเลยนะ
อ่า ดินเริ่มหลวม
ดินหลวมเลย
อันนี้มองดินแน่นนะพี่นะ
อันนี้รอยแรกไง
อืม
อันนี้102แล้ว
อืม
เอา22จานอ่ะใหญ่ๆมาตีอีกทีหนึ่งไป
อ๋อเหรอ
ใช่22จานลากอีกทีอันนี้ก็บดเรียบปิ๊บเลย
อันนี้เต็มปลูกอ้อยใช่ไหม
ใช่ถูก
อ๋อ
ต้องระเบิดดานเนี่ย
อันนี้คือตัวย่อยก้อนดินใหญ่
ช่วยอันนั้นเนี่ยช่วยย่อยก้อนใหญ่ๆ
อ๋อ อืม
แต่นี้แปลงนี้มันดินมันไม่ค่อยใหญ่
อืม
เอาแปลงนี้พักดินมา
อ๋อ
ปลูกมันมาไงก็ใส่อ้อย
อืม อ๋อการปลูกป่านี่คือการพักดินเหรอพี่
ใช่พักดินหมุนเวียนไปถ้าเราไม่พักเลยก็โอ้โหมันซ้ำอยู่มันไม่ค่อยโต
อ๋อ สารอาหาร
สารอาหารมันก็หมดไป
อืม
มันก็ช่วยอย่างเงี้ยมันเหลืออย่างเงี้ยก็เป็นปุ๋ย
อ่า อืม
มันปลูกดีนะก็เป็นปุ๋ยไปเลย เราไม่ต้องเก็บ
มันสำปะหลัง อืม
ให้มันเหลืออย่างนี้พวกเศษพวกอะไรนี่มันก็ช่วยนั่นเนี่ยเป็นอินทรีย์วัตถุ
อืม
มันจะช่วย เหมือนปุ๋ยเลย
มองข้างบนเหมือนร่วนนะพี่แต่ว่าพอขุดลงไปมันก็แข็งแล้วนะ
เราต้องพักดิ เอาดูดิขึ้นมานะ
อืมก้อนก็ก้อนเกิน
ถ้าเราใช้ผาไถ มันก็พลิกขึ้นมาเป็นก้อนก้อนก้อนอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ลงไม่ลึก
ได้แค่หน้าอย่างเดียวเนาะ
ลงไม่ลึกเลยล่ะเพราะดินเนี่ยยังเปียกอยู่เลย
อืม อืม
แต่พวกนี้มัน ได้เลย
อืม
อย่างเงี้ยมันลงลึกไปเลยอ่ะ
ใช่ลึกเลยเจาะ
แต่มาขาเนี่ยมันจะลงลึก
อืม
เพราะมันอยู่เกาะฝั่งไง
อืม
แต่ก็เอาเรื่องอ่ะลองดูกำลังรถดิ
ใช่ <laughs> กินกำลังเต็มๆเลย
เราถึงต้องใช้รถแล้วแบบ125แรงขึ้นเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันแค่105ไง
นี่คือ105แรง
เราก็ค่อยไป
อืม
ค่อยๆทำไป
แต่ก็ไปได้เนอะใช้ได้อืมไปได้ไปได้
ไปได้เรื่อยๆ
ราคาห่างตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่
ตัวนี้มัน110,000
แสนหมื่น
ใช่
แสนหมื่นนะครับ
ของที่นี่เองของโคกเจริญเนี่ยของลพบุรีนี่แหละ
อ๋อเหรอ
อยู่ลพบุรีเนี่ยของโชคทวี
โอ้ อ๋อ
โชคทวี
อ๋ออันนี้เราก็ปรับตั้งได้นะพี่ว่ามันให้มัน
ตั้งได้ตั้งขึ้นมา
อ๋อ มันมีผลต่อความลึกตรงนี้พี่
มีเพราะมันเป็นตัวเหมือนให้มันลงแค่นั้นไงเป็นตัวค้ำไว้เนี่ยแล้วตัวปรับมีตัวปรับได้
อ๋อ อ๋ออืม
เราจะเอาลงแค่ไหนแต่รอยแรกจะต้องอยู่แค่ตรงนี้
อืม
รอยแรกแค่เอาลงแค่20 เซน
ครับ
เนี่ยรอยแรกอะที่เราไปอะโอ้ถ้าลง มิดเลยไม่ไหว
อืม
เอาไม่ไหว ต้องเอามันลงแค่20ก่อน 102เราถึงจะเอาขึ้นมาเป็น40
คือ อืม อ๋อ
เซน
มันลึกสุดได้เท่าไหร่พี่
โอ้แล้วแต่กำลังรถแล้วก็ 50 เซนนะ
เหรอแต่ว่ารูบนเนี่ยก็ตามรูบนนะ
50 เซนนะ
อืม
แต่เรา40 เซนมันก็โอเคแล้วนะ
อืม
ที่ปากจากปีที่แล้วทำมา
อืม
ความชื้นเก็บอยู่ดี
อืม
อ้อยเราเจอแล้งอ้อยเราไม่โทรม
อ๋อเพราะว่าความชื้นมันลงอยู่ล่าง
อยู่ข้างล่าง
อ่า
ความชื้นอยู่ข้างล่างแล้วดูดิดินข้างล่างขึ้นมายังเปียกอยู่เลย
ใช่ยังชื้นอยู่เลย
ถ้าเอาไถพลิกดินปุ๊บ
อืม
เอาดินขึ้นมาตากแห้งใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้ความชื้นเราเก็บความชื้นเหมือนเก็บความชื้นได้ดีเลย
อืม ก็นี่คือสาเหตุที่ว่าอ้อยไม่ค่อยต้องรดน้ำมากเพราะว่ามัน การเก็บความชื้นสำคัญ
ใช่ ใช่ อ้อยถ้าแล้งนานๆอ้อยเราจะอยู่ได้นาน
อืม
คือความชื้นเรามีเลี้ยงอยู่ข้างล่าง
สมมุติหน้าแล้งนะพี่ประมาณ กี่เดือนรดน้ำทีหนึ่ง
ก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
แต่ของผมไม่มันเลยเดือน
อืม
ของผมอะจากใช้ที่ทำมาปีที่แล้วอะ
อืม
ของเขาว่าถ้าเขาไถตื้นกันอะมันก็เดือนหนึ่งเหี่ยวแล้ว
อืม
แต่ของเราเนี่ยเราพออยู่ได้พอประทังได้ไง
อืม
พอฝนตกมาหน่อยหน่อยมันก็เก็บสะสมลงไปข้างล่าง
อืม
ความชื้นเพราะดินเราไถลึกความชื้นเราก็อยู่ลึก
อืม อืมเวลาเรารดน้ำมันเนี่ยก็คือน้ำมันลงไปตามที่เราเจาะไว้นะ
ใช่ มันก็ลงมันไม่ได้แผ่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันก็ลงไปอยู่ข้างล่างตาม
ตามร่อง อืม อืม
ที่เราริมเบอร์ไว้ข้างล่างแล้วอ่ะ
อืม อืม
เหมือนเราไปขุดบ่อไว้อยู่ข้างล่างเลยดักน้ำไว้
อ่า อืม
แล้วนี้พอเรามาแล้วมันก็เอาความชื้นขึ้นมาเพราะของเราลึก
อ่า ครับ
มันก็ดี
อืม
อ้อยเอ้ยมันก็รากลงลึก
อืม
มันทนแล้งดี
อืม เนาะแต่ละแบบเขาก็แบบมีวิธีการไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอ้อยอะไรทุเรียนนาข้าวมันก็แบบ
ทุกวันนี้เราต้องทำตามมันแล้วนะต้องใช้เล่นเครื่องมือใหม่ๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
ถ้าไปเดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลผลิต
อืม
เราไม่ได้อย่าง
อืม
ที่เราทำซะก่อน โอเคที่ทำมาก็โอ้โหดูอ้อยแถวนี้เลย มันก็โอเค
อ่า อ่า
พอได้
ก็นี่ ปกติเมื่อก่อนนี่คือใช้ผานสามกันอ๋อ
1,300 ใช่1,300แล้วถ่ายลึกสุดก็เท่าไหร่28 เซนเพราะใบมีสุดแค่นั้น
28เซน อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้ลงถึง40อ่ะ
ใช่ลึกเลย
40 50อ่ะแล้วแต่กำลังรถก็ลงได้50อ่ะ
อืม
แต่นี่ก็ถือว่าโอเคอ่ะ
อืม
มันก็เก็บความชื้นได้ดี
อืม
แล้วไปทีหนึ่งใครว่าจะไม่ได้งานไปทีหนึ่งลอยรถนะ
นะใช่
ถ้าเป็นผ่านก็อยู่แค่ไหนไม่กินรอยรถ
ใช่
อ่า
ผานสั่งก็คืออยู่ในร่องล้อ
อ่าก็เนี่ยผมถ่ายรอยแรกแค่ครึ่งวันเองเนี่ย10
ไม่น่าเกิน เหรอ
ไร่เนี่ย
เหรอครึ่งวัน
10 ไร่ครึ่งวันเมื่อวานมาแค่ตอนบ่ายมั้งบ่ายสอง เนี่ยได้มานู่นถึงนี่แหละรอยสองอ่ะ
โห เหรอ
อ่า นั่นแหละ
โอ้โห
มันก็ไม่ช้านะ
ใช่
มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมได้งานไง
อืม
งานเราไปได้เยอะ
อืม
น้ำมันก็มันก็อยู่ที่เราเนาะขับวะ
อ่า
<laughs> เครื่องมือเราทำใช้งานได้เยอะ
อืม
ไปทีนึงกว้างมันก็น้ำมันผมก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
พอประดิษฐ์ดูแล้วกับการที่เราไปไถผ่านสามใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วเราต้องแปรกว่าจะป่นอันนี้อย่างผมเอา22จานมาลากเลย ไปกว้างอ่ะ22จานนะ
อืม
ลากรอบหรือสองรอบนี่แหละ
ก็คือมันจะแบบมันจะร่วนเลยนี่
มันจะป่นเรียบกริบเลย
เหรอ
22จานนะเหมือนเราลงผันเจ็ดสองรอบเลย
อืมโห
เพราะมันเป็น มันปลาอย่าไปดูที่บ้านผมเลย
ครับ
มีสองจานใหญ่
อืม
มันจะลากไปทีนึงโอ้โห ดีอ่ะ
เหรอ
แล้วดินเราจะสวยเลยแล้วมันจะมีหางปรับ
อืม
ลากดินได้ไงให้เรียบเลย
อืม อืมดินแถวนี้มองร่วนแล้วก็ดำดีนะพี่แถวเนี้ย
อ่า ก็แล้วแต่โซนถ้าโซนออกไปอีกทางนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
เอาเหรอ
ขนาดอยู่หมู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ย
เหรอ
อ่าโซนออกไปทางโน้นจะเป็นลูกรัง
อืม อืม
อย่างนี้ที่ไปดูแอปไปดูเมื่อเช้านี้เป็นดินเหลืองอะนะ
อ่าใช่
เป็นดินเหลืองอะนะ
อืม
มันไม่เหมือนกัน
อืม
<laughs> บอกเออ แต่แปลงนี้ดีหน่อยคือเป็นดินดำแล้วเราพักดินมา
อืม ดินเดิน ดินเดินสวยนะ
เดี๋ยวโดน22จานไปป่นเลย
อืม ร่วนเลย
สวยเลยอ่ะ